วันนี้นะคะ Volleyball Nation League นะคะ ไทยพบกับเกาหลี ชนะไป สามต่อศูนย์ เซต สี่ นัดไทยชนะไป สอง แพ้ สอง ไปฟังบทสัมภาษณ์หน่อย
เราก็ไม่ได้ประมาทเขาเท่าไหร่ครับ วันนี้เราไม่ประมาทเขาเลย เราก็รู้เกมการเล่นของเขามาแล้ว
มาเนี่ยแมตช์ที่สี่เงี้ยก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นบล็อกเข้ามือสุดแล้วก็ก็บอกตัวเองตลอดว่าสามแมตช์ที่ผ่านมาคือยังเรื่องการบล็อกอ่ะมันยังไม่ได้สักทีไงก็บอกตัวเองว่าเออฉันจะเอานะแมตช์อย่างน้อยแมตช์กับเกาหลีมันต้องเข้ามือฉันแหละ
ถามว่าเราเราดีในในเกมของเราไหม มันก็ยังไม่สุดแต่ว่ามันก็ถือว่าเราสามารถควบคุมสติแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสามารถเอาตัวรอดในแบบใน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 บางสถานการณ์ที่มันยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่าเราก็ยังต้องต้องปรับกันอีกค่ะ เพราะว่าแบบจังหวะจังหวะของกันและกันมันยังแบบไม่
ปั่นป่วนในช่วงของ เซตสองและก็เซตสามนะครับก็ยังดีที่พวกเราสามารถรวบรวมกันต้องขอบคุณนะครับนักกีฬานะครับแล้วก็สตาฟที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
นักตบสาวไทยนะคะสำหรับศึก Volleyball Nation League นะ เดี๋ยวเขาจะบินไปที่บราซิลนะ แข่งวันที่ สิบห้า มิถุนายนกับทีมชาติ เยอรมนีนะคะ แล้วก็จะกลับมาแข่งที่ประเทศไทยนะ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะ ใครก็จับจองไปหาบัตรไปเข้าไปดูได้เพราะจะมาแข่งที่ไทยแล้ว ยังไงก็สู้ๆนะ นักตบสาวไทยเก่งมาก